สวัสดีครับทุกคนครับเดอะเป็ดจะไปซูพีมแล้วตอนนี้เรา 44 ดาวแล้วฮัลโหลพี่ stream เปล่า
ใครวะไอเป็ดเหรอ
พี่อีก5ดาวผมไปซูอ่ะส่งไปหน่อยดิ
ได้ดิน้อง
ส่งขึ้นนะพี่ไม่ใช่ส่งลงนะ
มาดิ มาจบแล้วกูอ่ะจะโดนเขาตบแพ้แล้ว
<laughs> แล้วจะส่งผมไปซูได้ไหมเนี่ยสภาพเนี้ย
ประมาณ โอ้ลูกเพจกูกระโปงกูไม่อยากกลับมาบอกหรอกกลัวมันแบบเสียกำลังใจไง
<laughs> เดี๋ยวเราไปจอยกับแอดวีนะครับ
ตัวเฮียเลยนะ
จะขึ้นซูด้วยตัวนี้จริงๆนะเหรอ
เฮ้ยอยู่ๆกูแบบอยากรำลึกความหลังอ่ะมันผูกพันมึงไม่มีฮีโร่ที่มึงผูกพันเหรอวะ เฮ้ยพี่วีกับฮีโร่ที่ผูกพันของเขาอ่ะ
เออทุกคนจะมีฮีโร่ที่ผูกพันเฮ้ยแล้วเพชรก็จัดฮีโร่ที่ผูกพันว่ะ
เราจะมาเล่นฮีโร่ที่ผูกพันแล้วเราจะเอามาผูกกัน
แล้วเราก็จะท้องชนกัน
ฮะเพชรแกะเชื่อมโยงมันยังไงวะอันเนี้ย
<laughs>
นี่แน่
ผมมีคำถามครับ
ว่าครับผม
ครับ
เซเนียลลงใครครับเนี่ย
แล้วดูเปิดแต่ละคกตัวดิ
<laughs> อ๋อมันไม่ผิดนะมันเลือกคนแรก
เน้นผูกพันไง
เน้นผูกพันแต่เข้ากันหรือเปล่าไม่รู้
ใช่
ผมอยู่
เฮ้ย
ใช่
คนเดียว
ผลักให้ผลักให้
ใช่
ได้
ผลักให้ผลักให้อีกผลักให้อีก สวยจัดสวยจัดเรียบร้อย
เปลี่ยนแล้วถาม
ต้นไม้ได้บอต้นไม้ได้บอต้นไม้อีกหน่อย
มีเลสไนอ่ะ
ต้นไม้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 ตายสักทีเดี๋ยวเว้ย
ขัดให้แล้วขัดให้แล้ว
ไอ้ต้นไม้มึงตายหน่อยมึงตายหน่อย
ดูชื่อกูด้วย
ผมมาข้างล่างผมมาข้างล่าง
อะไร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 ก่อน
เฮ้ยต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ผมผลักให้ผมผลักให้ผมผลักอีกโอ้ไม่ไหววะ
อะไรอะไร อะไร อะไร
เฮ้ยผมไม่ทำ
ทำไมอ่ะ
รักธรรมชาติช่วงนี้ปลูกใบโหระพา แหลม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 
สวยจัดสวยจัดระวังระวังระวังฟอร์เรนน้องฟอร์เรน
อุ้ย
อุ้ย
ยาวโหระพา
พยายามอยู่พยายามอยู่
แตก ล้าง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 แล้วสวย
ถอยนะครับลิงไม่ได้
ยอดทำอะไรเพื่อนกูกูมีตัดเลือดทำอะไรเพื่อนกู
อ่ามีห่านี่ว่ะ
มือเธอก็เร็วดีเหมือนกันนี่นะ
ทำอะไรเพื่อนกูทำอะไรทำอะไรเพื่อนกูทำอะไรเพื่อนกูทำอะไร
เร็วน่า
ไอ้เกียนิก
รับให้รับให้รับให้
แม่งตายตัดเลือดให้ตัดเลือดให้
ใครโดนวะ อุ้ยแสบ
อ้อย อ้อย
เฮ้ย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 รักเกิดนะถ้าเราพลาดนี่ชิบหายนะโง่นะมึงจะเป็นสตรีมเมอร์ชั้นต่ำนะถ้าพลาดตรงนี้
โอ้ พูดสกูไม่กล้าไปเลย
เมดมันเสียฟิกเกอร์
พอเลนครึ่งหลอด
กำลังหา position ในการรอ
โอเคโอ เค
พูดไปเรื่อยอ่ะจริงๆไม่มีที่อะไรขี้กระโปงอยู่ตรงนู้นอ่ะ
อุอุอุ อุอุอุ
ผมมาถึงแล้วผมมาถึงแล้วเพื่อนโดนนะผมผลักให้
ที่อยู่ครับที่อยู่
สวย ผมผลักเมด
ลิงกำลังหา position เร็วๆ
สวยครับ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 
เร็วหาได้ยัง position ได้อีกไอ้สัส
เฮ้ย
ล้าง
เฮ้ย
ผมผลักเมดให้ผลักเมดให้ผมตัดเลือดตัวนี้ให้
เทลฟิกเกอร์เทลฟิกเกอร์ โหระพา
ไออ่อนโดนผมไปหนึ่ง
โหระพา
เอ้ย
เอางี้นอกจากคนดูเนี่ยใครที่โหลเนี่ยลบเพจทิ้งเลยดีกว่า
ไอ้ที่โหลนะเป็นสตรีมเมอร์ชั้นต่ำ
อะไรใคร อ่ะฉันต่ำเลยนะ
เออ
อ้าวกูที่หนึ่งว่ะ
เอาตัวเองเปล่าวะ
กูที่สามแล้ว
เจ้ยเอ้ยกูเป็นสตรีมเมอร์ชั้นต่ำ
เฮ้ยแล้วอะไรรู้ป่ะคะแนนเที่ยวคนดู
เอ้ย
0.1 อ่ะโคตรทุเรศอ่ะ
ขอโทษครับขอโทษครับ
46 ดาวแล้วอีก4ดา ว
น้องบีสวัสดีครับหายค้างแล้ว
เฮ้ยฟิลแต่ซันโดนเกมนี้ชนะละเฮ้ยนี่มันเพนเลยนี่หว่าพี่วีเอาจริงนี่หว่า
โดน
เฮ้ยยึดแค่ ครึ่งหลอดพี่เฮ้ยมันฟิก
สะดึบปึ๊บสะดึบปึ๊บปึ๊บ
สุดยอด solo queue โอ้ยเฮียค่าสวยวะ <laughs> มีคนเอาค่าสวยวะ
โซโล่ใช่ไหมคีบหมดเวฟเลยสัตว์พี่วีแต่งเพลงใหม่ยังครับผมว่าจะไปเพลงลูกทุ่งละอันนี้จริงจังนะ
ผมมีไอเดียพี่
ยังไงวะ
ชื่อเพลงเกี่ยวกับความรักวัยเรียน
ยังไง
อนุบาลหลายใจ
ใจเฮียใครฟังไว้สัตว์
เชด
เฮียโคตรเท่
กลุ่ม target แบบว่าตั้งแต่แบบเหมือน
โดนฮะ
Baby Shark ไงพี่กลุ่ม target ตั้งแต่ตอนนั้นเลย
ขวดนมที่เจ้าทิมไว้
โดนครับ ก็คือเจ้าชู้ตั้งแต่อนุบาล
เฮียโคตรทุเรศเลยเพลงเฮียอะไรวะเนี่ยเก็บขวดนมไว้ขนาดนั้นรู้จักกันตั้งแต่อนุบาลเลยเด็กก็ใช่ไง
ขวดนมที่เธอดูด
ไม่เท่าตูดของใจร้าว
ประมาณง้อ
อยู่คนเดียวมันอยู่คนเดียวอยู่คนเดียวมีพี่วีไปช่วยได้คนเดียว
กำลังไปกำลังไป มันลง skill หมดแล้วมันลง skill หมดแล้วผมไปเติม พี่ solo queue เอ้ย อาบูแม่งดี พี่ผมต้องเอาอ่ะ sorry
ไอ้เป็ดไม่ต้องเสือกบ้างก็ได้นะ
<laughs> มันเป็นหน้าที่พี่โอ้นิดๆหน่อยๆผมก็ต้องทำนี่แหละไอ้เหี้ยคนไม่ใช่บางส่วนให้เขาหาว่าเสือก โอ้ไม่มีคนยืน สวยละเฮียละ
ไม่ ไม่
เฮ้ยเก็บ2ว่ะ
สวย
เฮ้ยเปต้าหลุดสวย โอ้สุดยอดเพื่อน
โอ้ยยังแสบอ่ะ
แสบเจ็บปวดรวดร้าว
เฮ้ยก่อน
ครับขอบคุณน้องพลอยชมพูครับหัวใจ
มันไม่มีตัวยืนแล้ว
โอ้ยยังแสบอ่ะ ล้างครับโอ้โหไม่ทัน
สุดยอดไปเบย เฮ้ยแต่ผม MVP 2 เกมแล้วอะครับ
ไม่เป็นไรครับมันไม่ใช่แดงของเราแดงใครไม่รู้
ฮะของกูเนี่ยไอสัตว์
<laughs> ได้ด้วยเหรอวะ ตาให้อยู่
อะไรอ่ะโดนใบ้
เฮ้ย
โดน
หรืออะไร
สวยจัด
อีกกี้
ทำไมแบบ skill ไม่ได้วะ
สวยจัด
ไอเป็ดมันมาอีกแล้ววะ
โอ้ยเหี้ย
โอ้ เนี่ยอะไรวะ เศร้าเลย
ปอม
ทำอยู่เพชร ล้าง โดน เดี๋ยวเอนโซให้โอกาสไหม
สวย
อ้าวเรียบร้อยละลาก่อย เอ้ยสุดยอดไปเลย
เอ็นซูกันดีกว่า
เฮ้ย MVP 3 เกมติดว่ะ เฮ้ย
ทำไมมันมาหลอด
เดี๋ยวนะ PJY กูเพิ่งเห็นเดี๋ยวนะ PJY ไม่พอพี่บีด้วยเหรอ
ตัวจริงครับ
แม่ง
เกมนี้กูแก้เกมเลยตัวอื่นนะแก้ผ้าไอสัตว์
<laughs> จริงจริง
ไม่กู
แอคไรแอคไรบอร์ดแอคไรอะ
ก็แก้ปัญหาง่ายๆไงเราก็ไม่
จริงพี่แอคอะไรวะ
แอคอะไรวะ
ต้องบินแค่นั้นเอง
เฮ้ย
เนี่ยม้วนกลับไอสัตว์ตัวกูยังหนากันนะดิ
โดด แม่ง
ไอ้ กูโดดให้ได้กูโดดให้ได้
พี่ขอโทษหน่อย
กูโดดไปไหนไม่รู้
เฮ้ยสวยจัดมังกร เยี่ยมังกรสวยจัด
ได้ครับสวยสวยอยู่
เป็นไรมึงแซบไรบอร์ดฮะ
จริงพี่
มึงทำทำไมนิกดิงคุยอะไร เฮีย
ไอ้เหี้ยกูซูมไม่โดนเลยกูลั่นเลย
<laughs> เพจมันเสียแข็ง
ทางพี่
ฮายามั่วฮายามั่วฮายามั่ว
ไปให้
เก็บ2ผมเก็บ3เก็บ4
รอแล้ว เฮ้ยบ้าน
สวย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 
ซ้ายบ้านซ้าย
ผมเมกะเมกะเมกะไอ้เหี้ย
กูเองตีมากันกูเอง
ไปรับหน่อยไปรับหน่อยไปรับหน่อยไปรับบ้านหน่อย ขอโอกาสเดิน
กาดพ่อมึงดิเฮีย
<laughs> เหี้ยช็อตฟิวซะ
ไปขอกับแม่มึงไปตีป้อมขอคุยอะไร มึงพวกกูเล่นด้วยความอดทนเย็ดแม่
เหี้ยช็อตฟิวซะ
อย่างชอบเลยวะเนี่ย
เฮ้ย MVP 4 ตาติดดาวสุดท้ายผมขึ้นซูแล้วพี่
เม็ด เม็ด เม็ดม่วง
เฮ้ยดาวนี้ขึ้นซูแล้วขึ้นด้วยตัวอะไรดีอ่ะ
การจะขึ้นซูพีมอ่ะมึงขึ้นช้ากว่าคนคนหนึ่งมึงจะต้องเล่นตัวนี้บูชามันเว้ย
ตัวอะไรพี่ เฮ้ยคนนี้เขาขึ้นซูไปแล้วเหรอ
ใช่
เราต้องขึ้นสู่ด้วยฮีโร่พี่ต่องใช่ไหม
ใช่มึงกล้าเปล่า
ฮีโร่ต่องอินเตอร์ว่ะ
ตานี้แหละเป็ด48ไป
เอาแค่ตัวเหมือนก็พอนะไม่ต้อง cover ทั้งหมดนะ
เล่นมีฟิก
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
เห็นกูเป็นคิวกอดจะโดกูซะแล้วตัดเลือดไปเลย
เฮ้ย
ผมอยากกลับว่ะผมไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ยเดี๋ยวไอ้เหี้ย
เฮ้ย
มึงก็ให้สัญญาณกูหน่อยไอ้เหี้ย
แครี่ไม่พร้อมเลย
สิ้นเสียงพวกมึงโดนเลย
ตัวบนโดนกูกดวะ
โดนได้ไงวะ
บินตายนะโอเค แทงให้มาสืบ
พี่ก็เข้าไปหวดโง่ๆนะ
กูหวดโง่ๆแบบไม่ได้คิดอะไรอ่ะ
แล้วมันลำไม่ได้หรือยังไงทำไมมันแพ้พี่วะ
อย่ารู้เลยเด็กอย่างพวกมึง
อยากเล่นด้วยจุงอยากเล่นด้วยจุง
มีปะมีปะไม่มีฟิกนะ
มาด่วนๆมาด่วนๆครับมาด่วนๆมาด่วนๆมาด่วนๆต้องการ
อยากเล่นด้วยจุงอยากเล่นด้วยจุง
เฮียป้อมบนกูจะแตก
ด่วนๆ
อ่า
ถามจริงเหอะไม่
สึก
โอ้
ตายสักตัวเลยอะ
พี่ผมไม่เล่นสตาร์พอเงี้ยละมันไม่เหลืออะไรแล้วเนี่ยซาต้าพี่จะวายังเล่นซาต้าบ้างปะ
ถ้าอยากโยนใส่เพื่อนอะไรเงี้ยก็จะเล่น
อะฮะเมื่อกี้ก็อยากโยนใส่เพื่อนเหรอ
เขาให้
เรียบร้อยสวยจัด999เลย สวย แล้วกดมวยแล้วยัง
เฮ้ยไม่เอาเนี่ย
ไอ้เหี้ยมึงยิงตัวนั้นดิไอ้เหี้ยมึงยิงเททำไมเรากูตั้งอะไรอ่ะเปอร์เซ็นต์เหรออ๋อใช่ตั้งผิด
เอนโซเหรอ
พี่คออะไรดีเสือแพ้อะอยากขึ้นสู่แล้วอะ
เฮ้ยกูโคตรตั้งใจเล่นเลยดันเลนยับเลย
เพชร
ว่าไงจ๊ะ
เพชร สู่พีมกู
น่าจะอีก3 เกมหรือเปล่า
เอาเกมนี้แหละ
เพชรต้องหาตังค์ไอ้สัตว์จนสุดแล้ว มึงอ่ะไม่ได้เล่นตัวละครไอ้ต๋องแต่มึงอ่ะสวมวิญญาณไอ้ต๋องอยู่ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
เยี่ยมบินไปแล้วหนึ่งคน
อ๋อรู้แล้วเฮียวงะ สวย
สวย
ล่างครับ
15ครับ
สวยจัด
ไม่มีล่างนะตัวอะไรกัดอยู่ครับ
สวยจัด
เออฟอร์เรนแตกเลยเอนโซไฮยาเตะเทน
สวยจัด
อ้าวโถเอ๋ยเอนโซซ้าย
เอนโซดันซ้ายยาวครับ
เฮ้ยเราได้กลางยาวเนี่ย
เหลือเทนน่าจะจบได้ปะ
เฮ้ยสู้พิมพ์สู้พิมพ์
เทน
สู้พิมพ์สู้พิมพ์
เฮ้ยเดี๋ยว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 ไอ้เหี้ยเดี๋ยว
เฮ้ยแต่เราไม่เล่นมุกนี้นานแล้วนะ
พี่อย่าเลยพี่
<laughs>
เล่นบ่อยคนเบื่ออย่าเลย
เฮ้ยแต่เล่นอีกคนก็ดูเชื่อกูดิ
เกิดนะมันเกิดมันเกิดเพชรเพชรมันเกิดเพชรมันเกิด
มันยิงไม่ได้มันเกิดไอ้เหี้ยมึงจะฝืนทำไมอ่ะ
ครับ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 พี่ครับเราจะเสียเวลากับมันนะระวังนะ เชื่อผม
ล็อกแม่งให้ตายไปเลยไอ้เหี้ย
โดนว่ะผมโดนว่ะ
นิกดูหน่อย
อยู่
มาช่วยอยู่
เชี่ยกดขายไม่ติดเลยไอ้สัตว์ สวยครับ ก๊อตไหม
ต้องก๊อตแล้วช็อตเนี้ยเพราะว่าขวา
ต้องช่วยอ่ะต้องช่วย
สูงเลยปะ
สูงแล้ว
ต้องมาช่วยผมยิงไม่ทันแน่
โอ้โหเร็วกว่านี้ได้ไหมใกล้ละ
เดี๋ยวกูมาเดี๋ยวกูมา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 
50% สวย เราได้แทงมาละ
ได้เทนมาสวยไล่กันไป
ให้ตาย นิก
เอนโซอยู่ในพุ่มข้างหน้านี้
สวย
โซก่อเกิด พี่วีฝืนขวาได้ปะ
มาเลย
โอเค
โอเคได้ละ
งดงาม
5-4เราจะจบเลยหรือเราจะรอก่อนก็ได้
เดี๋ยวผมขอเซตของ เล่นพร้อมคีปกลางนะ
เอนโซเอ้ย
แต่เพื่อนเราอยู่ไกลเพื่อนเราอยู่ไกล
เออเอนโซเคียว
ให้กูดันเลนบนอยู่ เอ็ดก็ไม่อยู่นะ35 นะตรงนั้น
ล่างครับ ครับเอนโซอยู่ฮะ
ตายหนึ่ง สวย ตายสอง
โอ้โหเขาเล่นรับฟรีเลย
ไม่ฟรีไม่ฟรีไม่ฟรี
โอ้ยเชี่ยติดเคียว
ไม่ค่อยดีละ
มึงเล่นกันเร็วไปอ่ะเมื่อกี้
มันน้อยกว่านะเอาไง
รอเมื่อกี้มันเล่น35เฮียห้าวเกิน
เอาได้
เอลดาร์กก็ได้
พร้อมจ้า
นิกพยายามกัดเฉพาะเอนโซ
โตปะ
ไฮยาเตะแล้วก็ฟอร์เรนที่มันลึกเกินถ้าฟอร์เรนไม่ลึกเกินก็ไม่ต้องกัด
เฮ้ย มันเอนโซพลาด skill ละเอนโซพลาด skill ละ ได้นะ
รอครับ
สวยครับ สู้พีมแล้ว
นี่คือฮีโร่โยนมาตลอดนะครับผม
ซูพรีม
นี่คือไม่ได้ทุกคนไม่ซูพีมเลยเนี่ยเฮ้ยผม MVP ทุกตาเลยว่ะ
อยู่ก่อน แต่เชื่อปะว่ากูอ่ะคือ key player ทุกตา
จริงพี่จริงจริงพวกพี่คือโคตรโหดโคตรอันตราย
ทุกเกมคือผมตอนนี้กูตึงจริงไอ้สัตว์
โอ้ยเหี้ยน่าจะแตกว่ะ
ตายคู่อ่ะ
พี่วีสวย
รอเรียวว่ะ
ไม่ดีว่ะรอเลี้ยวล้วงไอ้เป็ดว่ะ
เฮ้ยเชี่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 ย โอ้ไอ้เหี้ยเอ้ย สอดไส้เฉย
เฮ้ยปิดได้นะปิดได้นะปิดได้นะ ปิดได้นะ
โอ้เชี่ยผมไม่ไหวว่ะแม่ง เอาอีกแล้วว่ะเชี่ย มันปั๊มผมอีกแล้วว่ะ โอ้โหเหี้ย ไม่ได้กระดิกเลย
ไปหงุดหงิดว่ะ
หยุดเลย เอาเฮียกูตกซูพีมมาต่อไอ้สัส
ไอ้แม่งเอ้ย
ไหว ไหวเหี้ยกูร้อนเลยไอ้สัตว์
นะได้เลย ดาวที่ได้มาจบ
ขอทีดิ